สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ วันชัยครับ
วันชัยสุจริต
ครับผม
ครับผมคุณพี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนอุบลครับ
คนอุบลอ๋อคนอุบลบ้านเฮา
ครับผม ครับผม
<laughs> ใส่ภาษาอีสานเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม คุณพี่ประทับใจบ่ครับกับบ้านที่เฮาสั่ง
ครับก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่า ก็ ผมก็ถือว่ามืออาชีพครับถือว่า
ครับผม ครับ
ใช้ได้ครับบ่ต้องว่า สร้างการอย่าง
เออ
แล้วก็ถือว่าเป็นมืออาชีพครับ
ครับผมพี่ไม่ใช่กับทำงานเกี่ยวกับหยังครับผม
ผมอยู่ทางน้ำมันครับเป็นด้าน security ครับ
อ๋อทางน้ำมันนะครับเป็นทางเป็นหยังคือกัน
ก็
นะครับ
บ่เป็นช่างครับแต่ว่าก็พอมีพื้นฐานทางเบื้องต้น
ครับ อ๋อคุณการเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากปากของพี่วันชัยนะครับ ตอนนี้เราก็ทีมงานก็ทำงานกันนะครับเป็นที่ประมาณ 90% นะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึงก็อาจจะเสร็จนะครับ ตัวนี้เราอยู่กันตรงไหนครับพี่
อยู่ วัดทางเขาคำปะโอนะครับไปวัด
วัดคำโปะนะครับ
ครับผมครับผมโรงเรียนวัดตากแดด
โรงเรียนบ้านตากแดด
ครับผม
คนไหนที่อยากเช็คอินนะครับ มาที่นี่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับพี่วันชัยเนาะ
ได้ครับได้ครับมาเบิ่งได้เลยครับมาเบิ่งได้เลยครับ
ครับผม นี่คิดว่าจะทำต่อเติมอย่างอีกครับ
ก็คงจะเทคานของน้ำแล้วก็อาจจะขยายด้านขางอีกหนึ่ง
อ๋อครับผมเพื่อเป็นที่จอดรถ
ครับ
นะครับ พื้นที่โล่งๆเลยนะครับ อาจจะมีต้นไม้ประดับอีก
ก็อีกสัก2 ปีครึ่งครับก็เชิญครับตัวนี้ทั้งนาจะเป็น
อ่า
อินทผลัมทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับผม <laughs> เราทำแล้วนะครับขอบคุณพี่มากๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวยเลย นี่ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับก็ หลังนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมกันเลยนะครับเดิมทีก็จะเป็นขนาดแฝด2ห้องนอนนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็มีหลายส่วนนะครับ โดยรวมนะครับก็จะมีขนาดความกว้างนะครับก็คือ 9 เมตรนะครับ ความลึก เฉพาะตัวบ้านนะครับก็คือ6เมตร80แต่หลังนี้นะครับพี่วันชัยสั่งนะครับต่อด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ต่อไปด้านหลังอีกนะครับ3เมตร50นะครับ ความลึกก็3เมตร50ความกว้างก็คือ9เมตรนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้านบนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนะครับของ ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ มีเพิ่มเติมนะครับ ทั้งประตูบานสไลด์ตรงกลาง นะครับ แล้วก็มีต่อด้านหลัง มี ต่อชั้นด้านหลังนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ในส่วนที่เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ดู ด้านล่างก่อน บรรยากาศตอนเย็นนะครับกำลังสวยงามเลยนะครับ มีไฟไปเปิดไฟข้างหน้าให้สวยงามหน่อยเร็ว คนหนึ่งเร็ว ด้านลึกทั้งหมดนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือจากหน้าบ้านถึง ด้านหลังบ้านเลยนะครับก็คือ10 เมตร 20นะครับของบ้านหลังนี้นะครับ
เนี่ยเขาติดอีหลีไว้เจ้า บ่เลี้ยว อันเสานานะแม่ มันติดแล้วมันเปิด บ่โอ้ย เกือบได้ย่างเมื่อเลยนี่โอ้ยมันจะมาติด
นี่ด้านบนเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่ายังขึ้นดูข้างบนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทาใหม่ๆ ในส่วนนะครับที่เพิ่มเติมจากบ้านแฝดทั่วไปก็จะมีประตูบานสไลด์ตรงกลางนะครับ ที่เป็นแผงไม้ประดู่บานเลื่อน นะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมต่างหากนะครับ ก็คือ 35,000 บาทนะครับ ถ้าโดยรวมนะครับทั้งหมดของตัวบ้านหลังนี้ พร้อมทั้งต่อด้านหลังแล้วก็มุงหน้าเต็ม นะครับ จะอยู่ที่ 850,000 บาทนะครับ คือรวมเบ็ดเสร็จ นะครับ ส่วนที่เหลือก็แค่ คุณลูกค้าซื้อเสาปูนหินทรายไว้นะครับ เราก็ทำการมายกต่อให้ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าส่ง นะครับ ค่าส่งเราก็คิดตามระยะทางนะครับ ตอนนี้ก็คือฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเกินก็คือคิด 100 กิโลเมตรละ 9,000 บาทนะครับ แล้วแต่อยู่จังหวัดไหนนะครับ ระยะทางเท่าไหร่ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะสอบถามนะครับ รายละเอียดแล้วก็เรื่อง ตัวบ้านและขนาดบ้านนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ทาง ID Line นะครับ 0864657080 นะครับ หลังนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วันชัยมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม